มาหน่อยนะครับ ดอกนี้ 4,500 15เอาดอกนี้ 6,900 ได้ออกนะครับ เปิดนี้ได้ออก โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นสายเดิมพันครับตอนนี้อยู่ในช่องแปดติดปั่นครับเราอยู่ในค่ายโยดาสล็อตครับตอนนี้อยู่ในเกมเส้นทางมาจอง2นะครับเกมในค่าย PG นะครับวันนี้เราจะมา ปั่น bet ละ50กับ bet ละ100นะครับวันนี้มาสลับ bet เล่นนะครับสลับ bet นะก็คือเราจะเล่น50สลับ100นะครับ แบบว่าแล้วแต่อารมณ์เลยนะครับแล้วแต่อารมณ์เลยนะครับอยากสลับตอนไหนสลับเลยนะครับ วันนี้มาแบบว่า วัดหน่อยนะครับสลับให้มันงงนะครับสลับให้มันงงนะ <laughs> นะครับ สวยๆหน่อยว่าขอ5แถวแรกหน่อยอ้าว5แถวแรกบึ้มบั่มซัมเบ้ดอกนี้ คูณ5ดอกนี้ 1,200นะครับขาด scatter อีก1ตัว โอ้โหเป็นไงนะสูตรสลับ bet นะครับสูตรสลับ bet นะดอกนี้แตกไป 2,300นะครับ ก็ใครอยากเล่นนะครับดูที่เดิมนะปักหมุดไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์นะครับไปฮะลุยกันต่อ นะครับ แตกแล้วเราก็สลับลงนะครับ สลับลงสลับไปสลับมานะครับ สลับไปสลับมานะครับ ให้มันงงนะให้มันงงนะครับวันนี้ขอมีกำไรสัก 3-4 ขอสัก 4,000 แล้วกันนะครับขอสัก 4,000 แล้วกัน เป็นไปได้ขอสัก 4,000 นะครับ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระวังด้วยนะครับโอไมครอนมาแล้วนะครับอยากให้ทุกคนระวังกันด้วยนะครับเกมนี้ scatter 3ตัวนะครับ ตัวที่มันดังตึงๆนะครับ3ตัวนะครับ ไม่มาเลยนะครับลงไปเป็น50นะช่วงไหนไม่ค่อยแตกลงไป50หน่อยนะครับสลับไปสลับมานะครับ สลับไปสลับมาสูตรนี้เปิดเทอร์โบหน่อยนะครับ ต้องไวนิดนึงแล้วนะครับ ช้าไม่ได้แล้วนะครับ กำไรขอมีออกไปสัก10,000แล้วกันนะครับขอมีออกไปสัก10,000นะครับ ทุน 5,000 นะครับ ทุน 5,000 นะ มีออกไปสักหมื่นนี่ยิ้มเลยนะครับ วายช่อง3ไม่ได้ใช้เว้ย เอา โอ้โห scatter อยู่ขอบล่างเมื่อกี้นะครับ คิดว่าใช่แล้วคิดว่าใช่แล้วนะครับ สลับนะครับเราเล่นแบบสลับไปสลับมานะครับวันนี้มาสู่สลับนะ คือไม่อยู่ bet เดิมอ่ะนะครับไม่อยู่ bet เดิมอ่ะนะครับ ขยับไปขยับมาให้มันงงหน่อยนะครับ แทนแบบเฮ้ยนี่มันเล่นอะไรของมันวะนะครับ ลงไป50 50ไม่แตกขึ้น100นะครับ สวยๆหน่อยดิมีขอสวยๆหน่อยบ้างดิ ไม่มีจะจ่าเลยนะครับ ลงไป50บ้างดิ ได้วายช่อง2โอ้ยวายช่อง2ไม่ได้ใช้ว่ะ อะไรกันครับเนี่ยลงไป50ลงหน่อยนะครับ ลองขยับขยับหน่อย เรามาครึ่งทางแล้วเหมือนกันนะเนี่ยนะครับครึ่งทางแล้วนะ ไปลองยืนที่50ก่อนนะครับยืนที่50ก่อน ยืนที่50ยังไง ยังไงขาด scatter ตัวหนึ่งโอ้โหแตกอีกทีไม่ได้เหรอ โอ้โหแตกอีกทีไม่ได้เหรอนะครับ scatter รออยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้โหมาวาย2ช่อง เมื่อกี้ scatter รอแล้วนะครับ ขอแค่แตกทีเดียวเมื่อกี้อยู่เลย มันไม่แตกว่ะ ลงไป50ต่อนะครับสลับไปสลับมานะสลับไปสลับมานะครับ มาแล้วนะฮะสลับไปสลับมา โอ้โหทำไมวายไม่แตกต่อวะนะครับไปฮะ bet 50มาแตก หน่อยสวยๆนะครับเอาคืนทุนก็ยังดีวะ วูดไป1นะครับวูดไปเด็ก2ดอก นะครับวูดไป3ดอกนะ5มาได้วาย2ช่องคูณ6ดอกนี้645โอ้โหไม่มีต่อสักหน่อยเหรอนะครับ อุตส่าห์ไหลไปคูณ10โอ้โหวาย2ช่องเมื่อกี้แน่นๆเลยไม่แตกเลย เสร็จโอ้โหที่ผายแล้วนะครับวายแบบช่อง2ไม่แตกเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่เอาแบบนี้นะ อย่าปล่อยให้เหงาดินะครับ มาหน่อยนะครับดอกนี้ 4,515 เอาดอกนี้ 6,900 ได้ออกนะครับเปิดนี้ได้ออกนะครับอีกนี้ 2,225 ต่ออีกทีนะครับอีก875ไหลยาวๆลูก โอ้โหได้วายบึ้มๆอีกแล้วนะครับไหลแบบนี้โอ้โหดอกนี้ 1,500 1,100ดูไม่ทันเลยอะนะครับแม่งแตกชุดนี้ดูไม่ทันเลยอะนะครับ โอ้โหเป็นไง เจอชุดนี้ชุดเดียวเข้าไปนี่ จะมากนะครับจะจริงๆนะฮะ bet 50นะครับ bet 50นะเนี่ย นะครับดอกนี้แตก 19,580นะฮะ โหน่าจะหนักที่สุดเลยนะ เอ้ยมี bet 40แตก 20,000 อันนี้ก็พอๆกันเลยนะครับพอๆกันเลย นะครับ โอ้โห แม่งแตกรู้เรื่องอ่ะนะครับเงินรางวัลรวม 20,505 นะครับก็ ทุน 5,000 นะครับทุน 5,000 มีกำไรก็ 17,700 นะครับวันนี้ happy เลยพอเลยนะครับสูตรนี้ลองไปใช้กันดูนะครับสลับ bet เล่นนะครับหรือจะเล่น bet 10 20 สลับกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ชอบเลยนะครับอยู่ที่ทุนเลยนะครับเล่นแล้วก็ให้มีความสุขแล้วก็ขอให้บวกกันทุกท่านเลยนะครับใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนรักทุกคนนะครับผม